สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ วันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปวิดีโอ เช่นเคยนะคะ หัวข้อที่จะทำเนี่ยนะคะ ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับความรักนะคะ เช่นเคย หัวข้อที่ทำก็คือ ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงตอนนี้เป็นอย่างไร ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ เชื่อว่าทุกๆคนหลายๆคนน่ะ มี คนคิดถึงอยู่ในใจอยู่แล้วนะ โอเคนะ ก่อนที่จะเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทุกคนด้วย อ่ะ ลืมเลยนะคะ ฝากสวัสดีนะคะ คนที่ชอบดูดวง คนที่ชอบดูแรนดอม คนที่ชอบทุกพิกการ์ดสายมูทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยต่างประเทศ ทวีปเอเชีย ยุโรปนะคะ อเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย เนเธอร์แลนด์ ฟินแลนด์ เอาหลายๆประเทศเลยนะคะ ที่ที่ยังไม่ได้เอ่ยเนาะ ยุโรปเนาะ อ่า แล้วก็ในโซนเอเชียของเราก็จะมีที่ที่มาดูกันบ่อยๆก็คือลาว พม่า กัมพูชา บรูไน สิงคโปร์ เวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซียนะคะ มาดูหมดเลยนะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ทั้งคนที่เข้ามาดูใหม่และคนที่เข้ามาดูเก่าเนาะ แรนดอมวันนี้นะคะ ความรู้สึกของคนที่คนคิดถึงน่ะ คุณคิดถึงอ่ะ ตอนนี้เป็นอย่างไรเนาะ โอเคค่ะ เน้นนะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไพ่เนี่ยค่ะ มันอาจจะเป็นแรนดอมเนี่ย ไพ่ยิปซีเนี่ย ใช้ยิปซีสำรับเนี่ย สำรับเดียวเนี่ย มันอาจจะตรงใจใครหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะ โอเคเนาะ มันอยู่ที่ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ แล้วก็ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานของคุณเอง พลังงานความรัก พลังงานความดี พลังงานออร่าของคุณเป็นเช่นไรนะคะ อาจารย์จะเช็คก่อนทุกครั้งนะคะ ในการที่จะแรนดอมในหัวข้อ ทุกครั้งเลยเป็นพลังงานของคุณนะคะ มาเลยนะคะ ขอพลังงานจักรวาลนะคะ พลังงานจักรวาล พลังงาน ออร่า พลังงานแสง พลังงาน เสียง พลังงานทุกๆอย่างในตัวคุณนะคะ หรือพลังงานเนี่ย มา มา มาให้อยู่ในไพ่ยิปซีสำหรับนี้นะคะ ให้เปิดไปในทิศทางที่มัน มันดีเลยแหละนะคะ อ่ะ มาเช็คพลังงานของตัวคุณเองก่อนนะคะ มาเลย ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกัน เอาละ เราจะมาส่องซิ ความคิดถึงของเขาอ่ะ เอ้ย ความคิดถึง ของคุณน่ะ มีเปอร์เซ็นต์เยอะไหมหรืออะไรเนาะ คิดถึงเขาสิ ดูออก <laughs> โอเคมา ก่อนอื่นเลยเช็คพลังงานของคุณ ว้าว พลังของงานของคุณจากไพ่สองถ้วยนี้นะคะ มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนาะ คือเป็นพลังงานของคุณน่ะ เป็นพลังงานความรัก ที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมาก เป็นพลังงาน ออร่าในตัวคุณผ่านส่งต่อ energy ใบหน้า รอยยิ้ม การกระทำ หลายๆอย่างนะคะ คำพูดของคุณดูอบอุ่นอบอุ่นจังเลยอะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นนะ คุณเป็นคนที่น่าทะนุถนอมจังเลย แล้วก็เป็นคนที่น่าสัมผัสใกล้ เนี่ยนะ พลังงานของคุณดีจังเลย เป็นพลังงานของความรัก ถ้วยมันก็เหมือนความรัก ความรักของใครสักคนหนึ่งที่กำลังรักใครสักคนหนึ่งตอนนี้ อาจจะรัก แฟนของคุณ คนคุย สามีภรรยาหรือญาติพี่น้องน่ะ มันเป็นพลังงานของความห่วงใย คุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคน คุณเป็นคนที่ เซนซิทีฟง่าย คุณเป็นคนที่อ่อนโยน คุณเป็นคนที่เข้าใจอะ เข้าถึงในแบบบริบทของคนที่กำลังเจอเรื่องความร้อนใจ ความทุกข์ใจ ความเศร้า ความโศก คุณรับปัญหาอะไรไว้หลายๆเรื่องเนาะ คุณเป็นคนเก็บอาการหรือเก็บอารมณ์ในตรงนี้เก่งมากนะ เนี่ยพลังงานของคุณเป็นพลังงานความรักที่โดดเด่นมากในช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้คุณ คุณจะ หรือวันเนี้ยนะคะ มีคนมาปรึกษาคุณค่อนข้างเยอะมาก แล้วคุณก็จะเจอปัญหาได้หลายรูปแบบ แต่คุณค่อนข้างใช้สติค่ะ สติในการพูดคุย ใช้สติในการกลั่นกรองวิเคราะห์คำพูดของคน ให้เขารู้สึกว่าคุณเป็น คนที่อบอุ่นจังเลย หรือเป็นคนที่ ให้คำปรึกษาเขาได้ดี เขาชอบมาคุยกับคุณ เขาชอบ เขาชอบคุย เขาชอบวนเวียนอยู่กับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นแฟนคุณชอบบอกปัญหาเรื่องราวต่างๆให้คุณฟัง หรือ คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือ ในองค์กรของคุณมี มีเกี่ยวกับปัญหาเรื่องงานเนี่ย ลูกน้องคุณ บริวารคุณเนี่ยจะชอบให้คุณแก้ไขปัญหาให้เขา ซึ่ง มันบ่งบอกถึงว่าความ ความใจเย็นของคุณอะค่อนข้างเยอะนะคะ อาจารย์จะใช้สามใบในการแรนดอมนะ คุณเป็นคนที่ ไม่ค่อยท้ออะนะคะ เดอะซันมันขึ้นเนาะ เป็นคนที่ยิ้มเก่ง ยิ้มง่าย จิตใจดี เป็นคนที่มีออร่า นี่ไง พลังงานดวงอาทิตย์ ก็คือมันจะส่งต่อมาทางดอกทานตะวันเห็นไหม มันส่งต่อ มันเป็นความรักที่เต็มเปี่ยมเลยนะ เป็นคนที่ คนที่กำลังเข้ามาหาคุณตอนเนี้ย อาจารย์มองว่าคุณเป็นคนที่มีพลังงานที่ดีมากเลย เข้าถูกคนแล้วอะนะ คุณคิดจะทำโปรเจกต์หรือคุณคิดจะทำกิจการร้านค้าเกี่ยวกับออนไลน์หรือเปล่า เกี่ยวกับเรื่องงานตอนเนี้ย นะ มันเหมือนแบบงานของคุณอะ สะดุดหรืองานในองค์กรคุณอะสะดุด แต่เขามาพึ่งพาคุณ เพราะคุณเป็นคนเก่งแก้ไขง่าย เพราะคุณใช้สติปัญญาในการแก้ไข คุณไม่ได้ใช้อารมณ์ คุณเป็นคนที่เจ้านายรักด้วยนะ เป็นคนที่เจ้านายรัก เป็นคนที่บริวารรัก หรือเป็นคนที่ผู้ร่วมงานรัก เออ คุณอยู่กับ มนุษย์แบบ มนุษย์ ป้ามนุษย์ลุงได้อะคนอื่นอยู่ไม่ได้นะ แต่คุณแต่คุณอยู่ได้ คุณคุณปรับตัวเข้ากับคนพวกนี้ได้ในสังคมของเขาได้ คุณเก่งนะ เออ เพราะคุณมีพลังงาน energy ดี คุณไม่ค่อยว่า ว่าหรือใส่ร้ายใครอะ คุณจะปล่อยผ่านไป คุณใช้รอยยิ้มปล่อยผ่านไป ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยคำว่าไม่เป็นไรของคุณมันมีนัยยะและมีความหมายนะ คำว่าไม่เป็นไรของคุณอ่ะมันมีนัยยะและมีความหมายหลายๆอย่างเนาะเออความอดทนค่อนข้างสูงมาก เป็นคนมีความอดทนสูง เอาง่ายๆนะ ช่วงนี้ไม่มีอะไรมากระทบกับคุณได้เลย คุณคุณไม่ได้เป็นไฟอ่ะ คุณเป็นน้ำคุณไม่ได้เป็นน้ำมันอ่ะ คุณไม่ได้เป็นไฟกับน้ำมันพร้อมจะปะทุ คุณเป็นน้ำอ่ะ คุณเป็นน้ำ คุณพร้อมที่จะ สาดน้ำเข้าหาคนอื่นนะคะ เมื่อเมื่อมีคนมากระทบคุณหรือพูดจาไม่ดีกับคุณอ่ะ คุณจะใช้สติ คุณจะใช้น้ำในใจของคุณอ่ะชโลมใจเขาให้เขารู้สึกเย็นลง แล้วเขาได้รู้สึกคุยกับคุณ ช่วงนี้นะมีคนมาปรึกษาคุณบ่อยมาก อาจจะเป็นปัญหาเรื่องความรักครอบครัวอะไรเงี้ย แต่ทั้งๆที่คุณก็มีอยู่แล้วนะ เออ เรื่องงานเรื่องเงินตอนนี้มันไปผ่านไปได้อะคุณจะได้พบเจอสิ่งดีๆนะ วันเนี้ยตอนเนี้ยหรือคนที่กำลังเข้ามาดูเนี่ยคุณจะได้รับโชคเนาะหรือได้รับสิ่งดีๆเพราะคุณได้ให้เขาเพราะคุณได้แบ่งปันเพราะคุณได้ให้เพราะคุณได้ช่วยเหลือ คนคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะเสียสละให้คนค่อนข้างเยอะมาก เป็นคนจิตใจดีเนาะจิตใจดีจังเลยเนาะคนที่เข้ามาดูน่ะอาจารย์ดูก็ยิ้มเนาะพลังงานคุณโคตรโดดเด่นเลย งานเงินสุขภาพคุณก็ค่อนข้างที่จะมีบ้างอะปวดข้อมือปวด เอ่อกระบอกตาเพราะค่อนข้างทำงานเยอะนะคะทำงานเยอะรับผิดชอบเยอะก็บอกตามีสะบักเอวหลังอะไรเงี้ยว่างๆก็ไปหานวดสปงสปาบ้างนะนวดองค์นวดเอวหรืออบตัวอะไรเงี้ย อาจารย์ก็มองว่ามันจะดีนะการทำแบบเนี้ย การนวดตัวการนวดคลายจุดเส้นอะไรเงี้ยเนาะสมองมันจะมันจะได้แบบ น้ำในร่างกายอะไรเงี้ยมันจะได้ลื่นไหลเนาะมันจะได้ดีกับคุณมากขึ้นมีการปวดตามร่างกายเยอะอ่ะมาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักกันซิเรื่องความรักอ่ะคุณมีความรักนะแต่ความรักของคุณอ่ะมันเหมือนแบบ จืดชืดอ่ะ ไม่แฮปปี้อ่ะมันเหมือนแบบ หลงเหลงหลงเหลงอ่ะมีแต่น้ำผักบุ้งหลงเหลงอ่ะนะมาดูดิว่าคนรักของคุณนะคนรักของคุณคือใครเนาะมาดูซิส่องนะอาจารย์สับไพ่ก่อนนะทุกคน อย่าเครียดนะจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะอาจารย์ไม่ได้อ่านตามโพยนะอาจารย์อ่านตามไพ่ยิปซีและความรู้สึกของอาจารย์นี่แหละ นะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักเนาะเขาคนนั้นเป็นใครอะมาดูกันเขาคนนั้นเป็นคนที่คุณรักมาก เป็นคนที่คุณปรารถนาดีเป็นคนที่คุณรักอาจจะไม่ได้รักในรูปแบบแบบ แฟนอาจจะรักในรูปแบบเพื่อนพี่น้อง เป็นใครก็ตามที่คุณแบบหวังดีกับเขาอยู่ตลอดอยากให้ได้ดี เขาคนนั้นนะอยู่อยู่กับที่เดิมไหมไม่ค่ะ เขาอยู่จากแดนไกล เป็นคนแดนไกลนะ เนี่ย เป็นคนต่างจังหวัด เป็นคนต่างประเทศ เป็นคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรใหญ่ๆ หรือคุณอาจจะยังไม่ได้เจอเขา ถ้าเป็นคู่สามีภรรยากัน สามีภรรยาคุณอยู่ อยู่ไกลจากคุณ คุณโหยหา คุณคิดถึงเขา ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณเป็นห่วงเขามาก เพราะเนื่องด้วยว่าคนคนนี้ มันไม่ได้ใจเย็นเหมือนคุณน่ะ เขาเป็นคนใจร้อน เป็นคนอารมณ์ร้อน เป็นคนพูดตรงๆ แรงๆ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่พอใจหรือไม่ชอบใจอะไร เขาจะพูด เขาจะใช้คำพูดที่มัน กระทบใจคนอื่นอยู่ตลอดเวลา คนคนนี้เป็นคนที่คุณ ปรารถนาดีด้วยตลอดเวลา คุณคิดถึงเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ในหัวคุณมีแต่เขานะคะ ในหัวคุณมีแต่เขา อืม ในหัวคุณมีแต่เขา แล้วคุณก็เฝ้ามองอยู่ตลอด คุณกำลังรอไลน์จากเขา คุณกำลังรอข้อความจากเขา คุณกำลังรอเสียงจากเขา อาจจะเป็นการโฟนอินจากต่างประเทศก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการโทร missed call ไลน์ อะไรก็ตามนะคะ ตอนนี้นะเขาอาจจะยังไม่ว่างที่จะคุยกับคุณ เป็นคนรักของคุณนั่นแหละนะคะ หรือคนที่กำลังจีบกันใหม่ๆเนี่ยกำลังรอสายแฟนอยู่นะ แฟนไม่ทักมาสักที ทักไปตั้งแต่เช้าแล้วทำไม ไม่ทักมานะ ทำอะไรอยู่คุยกับหญิงหรือคุยกับชายอื่นอยู่หรือเปล่า รู้สึกน้อยใจแฟนนะช่วงเนี้ย มีความรู้สึก มีความรู้สึกแบบน้อยใจแฟนอะ อืม ดื่มน้ำแป๊บนึง <laughs> อ่ะ มีความรู้สึกน้อยใจแฟน มีความรู้สึกว่าอยากจะ บอกความในใจกับแฟน มีความรู้สึกว่าอยากบอกในความในใจคนนี้เหลือเกิน คิดถึงเขานะคะ อาจารย์ก็มองว่าจากไพ่ยิปซีใบนี้นะ เขาเนี่ย เป็นคนที่ตรงแต่โรแมนติกนะ เป็นคนที่ตรงแต่โรแมนติก แล้วก็เป็นคนที่ sensitive ง่ายมากกว่าคุณ เป็นคนปูดตรงอีโก้แรงเยอะ ไม่ค่อยจะง้อใครง่ายๆอ่ะ ขนาดคุณคบกับเขาอ่ะ เขายังไม่ยอมลงเลย บางครั้งคุณต้องเป็นฝ่ายโทรหาเขาก่อน หรือส่งข้อความไปก่อน ทุกๆเช้าคุณจะต้องส่งข้อความหรือตัวการ์ตูนไปหาเขา ซึ่งบางทีเขานู่นแหละ รับสายคุณ คุณโทรไปตอนนี้ใช่ปะคุณข้อความคุณไปตอนนี้เขาจะทักมาประมาณนั้นแหละบ่ายโมง ไปตอนเช้าแต่มาบ่ายโมง แต่คุณก็ยอม เพราะคุณชอบสไตล์นี้ คนแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ <laughs> โอเคค่ะ นะ โอเคค่ะ คนคนนี้ก็คือคนแดนไกลนี่แหละ มาส่องความรู้สึกกัน ความรู้สึกคุณอะ เออ ความรู้สึกของคุณอะคิดถึงเขานะ ตอนนี้นะ โหยหา คิดถึงคนนึง คิดถึงอยากจะกอด อยากจะจูบ อยากจะไปหาเขา และความรู้สึกของเขาตอนนี้อะ ความรู้สึกของเขาอะ อะ ตอนนี้ใช่ไหม เขาเป็น Magician เขาเป็นคนที่ Magician ซึ่งเป็นคนเก่งดินน้ำลมไฟมาบรรจบเห็นไหม เหรียญ ถ้วย ดาบ ไม้เท้า คทา หลายอย่าง ดินน้ำลมไฟ ความรัก การงานการเงิน ธุรกิจเหมือนเขามี passion อะเหมือนเขามี plan ที่จะทำอะไรบางอย่าง หรือเขาอาจจะอยู่ในองค์กรหน่วยงานใหญ่ๆที่เขาต้องทำขนาดวันนี้เขายังทำงานเลย คนคนนี้เขายังทำงานเลย เขายังทำงานเขาอุทิศ ตนอุทิศร่างกายเพื่อองค์กรของเขาเพื่ออนาคตของเขา เขาเป็นคนที่มี infinity เยอะ นะคะ เขาเป็นคนที่มี sense มีเป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้ หมายความว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่เวลาคุณพูดอะไร หรือคุณคิดจะโกหกเขาคุณโกหกเขาไม่ได้ คนคนนี้เก่งมากหักหลังคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนค่อนข้างตรงด้วย แต่คุณก็ประทับใจในความที่เขาเป็นเหมือนแบบ เฮ้ยเป็นคนที่ จิตใจดี เป็นคนตรงแต่จิตใจดี เป็นคนรักธรรมชาติเหมือนคุณเป็นคนรักสัตว์ สิ่งที่คุณคุณชอบเขาคือเขาเป็นคนตรง เกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วก็เรื่องธุรกิจเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยเก่ง คุณชอบคนเก่ง นะคุณไม่ค่อยซีเรียสเกี่ยวกับการเสียเงินหรือว่าเวลาไปทานกันอะไรเงี้ยคุณจะไม่ยอมให้เขาแบบออกคนเดียวอ่ะเขาก็เหมือนแบบจะ ทานข้าวหรืออะไรเงี้ยเขาก็เหมือนจะออกคนเดียวใช่ไหมแต่คุณก็แย่งที่จะเหมือนแบบช่วยเขาออกอะไรเงี้ย ซึ่ง คุณก็คุณก็ชอบอะไรที่มันเป็นแบบนี้นะ ส่วนความรู้สึกในใจเขาตอนนี้เป็นยังไง จริงๆอ่ะเขาก็รักคุณนะ เขาก็รักคุณนะ แต่เขาเป็นคนมีเสน่ห์อ่ะซึ่งเขาก็จะดูเจ้าชู้กรุ้มกริ่มบ้าง หรือเขาอาจจะมีใครอีกคนหรือใครบางคนที่คุยอยู่ด้วย ซึ่งคุณก็เป็นอยู่ในนั้น อาจคุณอาจจะเจอวังวนของรักสามเศร้าก็ได้ แต่คุณยอมอ่ะ คุณยอม คุณอาจจะเจอกันตั้งแต่เด็ก เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กแล้วก็มาชอบกัน เขามีครอบครัว คุณมีครอบครัว แต่ว่าครอบครัวของคุณทั้งสองแบบไม่ได้มีความสุข หรือไม่ได้ happy คุณก็เหมือนแอบคุยกันก็ได้นะช่วงนี้นะ ถามว่ามันผิดไหมมันก็ผิดแหละ แต่มันก็ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรมาก เป็นแค่เพื่อนที่รู้จักแบบก็เป็นแค่เพื่อนที่รู้ใจนะในกรณีบางคนที่อยู่แบบนี้สถานะแบบนี้เนาะ ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนเนาะ แต่ในกรณีบางคนที่คนที่คุยกันเนี่ยตอนนี้ถามว่ารักไหมเขารักมาก เขารักคุณนะ เขาเป็นคนขี้หึงสุดยอดเหมือนกันนะ เขาเป็นคนขี้หึงสุดยอด แล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะประชดประชันเก่งมากนะ เวลาคุณจะไปไหนหรือคุณแต่งตัวสวยๆหล่อๆอย่างเงี้ยเขาจะประชดคุณ ใช้น้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย ไปเจอคนเยอะไหมไปเจอเพื่อนเยอะไหมเขาจะมีคำพูดวาทศิลป์ทำให้คุณรู้สึกว่า ปวดหัวจังเลย ก่อนที่คุณจะออกจากบ้านหรือคุณก่อนที่คุณจะไปเจอ บุคคลในสังคมคุณเพราะ Magician เขามันค่อนข้างเยอะ เออ Magician เขาค่อนข้างเยอะเนาะ ค่อนข้างเยอะมาก เขารักคุณนะ เขารักคุณ แต่ว่า ทำไมเขาถึงแบบปฏิบัติกับคุณไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ได้ชัดเจนเลย อืม เขาแล้วเขาพร้อมจะชัดเจนกับคุณไหมล่ะ ความรู้สึกของเขาอะแค่คิดถึงคุณ อ่ะใบนี้ไปเลยเขาพร้อมจะชัดเจน คนคนนี้นะ เขาพร้อมจะชัดเจนไหม เขายังไม่ได้ชัดเจนกับคุณ เขายังไม่ได้ชัดเจนกับคุณ เขายังไม่ได้บอกรักคุณ แต่การกระทำของเขาไปแล้วอะ เต็มร้อยแล้วอะไรเงี้ย เขายังไม่ได้บอกรักคุณ แต่ความรู้สึกของคุณกับเขาอะมันคลิกหรือมันตรงกันนะคะ เขากำลังเฝ้ามอง เขากำลังเลือกนะคะ เพราะเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ที่เลือก เขาต้องเลือกอะ ต้องเลือกคนที่ใช่และคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา เพราะว่าถ้าเขาได้เลือกคนที่ใช่และดีที่สุดสำหรับเขา เขาก็รู้สึกว่าเขาดีอะ เขาโอเคอะ เขาได้ตอบโจทย์ชีวิตเขาแล้วอะไรแบบเนี้ย เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาชนะนะที่เขาได้ได้เป็นแบบนี้ เพราะว่าเขาจะไม่ยอมเลือกคนที่สเปะสปะ เขาจะต้องเลือกคนที่เป็นคู่ครองและคู่ชีวิตของเขา Magician ไง ขยาย Magician ไง เขาเป็นคนที่เนียบ เป็นคนที่ตรงฉิน เป็นคนที่ smart เป็นคนที่เท่หล่อสวย ฉะนั้นเขาก็ต้องมีตัวเลือกในในเยอะ แต่คุณก็อยู่ในวงวนตรงนั้น ซึ่งความรู้สึกของคุณมันก็เคว้งๆอ่ะ เหมือนแบบเออคบเขารักเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่มันมันเหมือนแบบตอนนี้คุณแบบ มันเป็นความรักที่มันไม่ชัดเจน เป็นความรักที่บอกใครไม่ได้ก็ได้ เป็นความรักที่มันเป็นเหมือนแบบความรู้สึกที่มันเก๊ๆกังๆ คุณเป็นตัวเลือกของเขาด้วยนะคะ ตอนนี้นะ รู้สึกเจ็บไหม คุณก็เจ็บแหละ ส่วนตัวเขาอะ ความรู้สึกที่มีให้คุณอะ คุณเป็นคนดีคนหนึ่งอะนะคะ ส่องความรู้สึกเขาคนนี้ แต่คุณเป็นคนดี คุณเป็นช้อยเบอร์หนึ่ง number one ของเขาเลย เขาต้องพร้อมก่อนนะ ถึงจะเลือกคุณได้ เขาต้องพร้อมที่จะ เขาต้องพร้อมอะ เขาถึงจะกลับกลับมาเลือกคุณ หรือเขามีต้องมีฐานะ ต้องมีรถมีบ้าน ถ้าเขาจะแต่งงานหรือเขาจะอยู่กับใครสักคน เขาต้องมี เขาไม่ยอมให้คุณเลี้ยงหรอก หรือเขา หรือแม้กระทั่งคุณเหมือนกันก็ไม่ยอมให้เขาเลี้ยง เพราะคุณเป็นคนที่มีเก่งในความสามารถ อีโก้ทั้งคู่อะจริงๆอะนะคะ เป็นคนที่อีโก้ถึงได้คบกันได้ ถึงได้คุยกันได้นะ เวลาคุณคุยงาน คุณคุยธุรกิจกับเขาอะ คุณ เขาจะรู้สึกว่า เอ้ย เขาเป็นคนที่ได้รับอะไรเยอะๆเนาะ เขา เขาได้คุยกับคนฉลาดอะ เขาได้คุยฉลาด เขาชอบคนฉลาด เขาชอบคนที่มีวุฒิภาวะค่อนข้างดี เขาชอบคนที่มีวุฒิภาวะเยอะ เขาชอบคนที่เวลาคุยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมี energy ดี ซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งในนั้นนี่ไง เธอเป็นเหมือน Empress เลย เธอเป็นเหมือนแม่เลย เธอเป็นเหมือนแรงบันดาลใจนะคะ ในใจเขา เขาอาจจะเป็นคนที่จีบใครไม่ค่อยเก่ง เวลาจีบเธอก็จะมีโมเมนต์ที่มันไม่ค่อยหวานมากอะไรเงี้ย ก็โรแมนติกอะแต่ไม่หวานนะ แต่เธอเนี่ยโรแมนติกก็โรแมนติกนะ เธอมักจะมีดอกไม้ช่อดอกไม้ให้เขาอยู่ตลอดเวลา หรือมีคำพูดหวานๆให้กับเขานะ อืม แล้วช่วงนี้สำหรับคนที่เป็นคู่สามีภรรยากันที่เข้ามาดูเนี่ยก็มีอาจจะมีปากเสียงกันทะเลาะกันเนาะ หวานบ้างแต่หวานน้อยลง อะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณแบบไม่ค่อยเต็มใจที่อยากจะทำอะไรให้เขา คุณอยากจะโบยบิน คุณอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากจะสนใจกับอะไรกับเขามาก เพราะเขาอาจจะเป็นคนดื้อ เพราะอาจจะเป็นคนไม่ฟัง แล้วก็เป็นคนที่มีอีโก้แรง เป็นคนที่เจ้าชู้ ไปอยู่กับมือที่สาม แล้วก็กลับเข้ามาหาคุณอะไรแบบนี้ คุณก็แบบไม่อยากจะสนใจแล้ว เพราะคุณกลัวผิดหวัง แต่ด้วยเพราะลูก ด้วยภาวะสังคม ครอบครัว คุณก็ต้องจำยอมให้เขากลับมา อะไรแบบนี้ หรือมีภาระหนี้สินร่วมกัน ตอนนี้นะ คนที่มีภาระหนี้สินร่วมกัน ซึ่งเป็นแฟนกัน คุณอยากให้เขากลับมารับภาระเดิม ภาระเก่า หรือกลับมาใช้หนี้แทน มันเป็นในรูปแบบแบบนั้นนะเพราะคุณก็ค่อนข้างเหนื่อยอะนะ คนที่เป็นคู่สามีภรรยากันที่เข้ามาดูนะ คุณค่อนข้างเหนื่อยกับเขา เขาทำภาระ หนี้สินให้กับคุณเยอะมากนะคะ แต่ตัวเขาค่อนข้างที่จะไม่ได้คิดอะไรหรอก เขาเป็นคนเพลย์บอยอะเหมือนอาจจะเป็นเพลย์บอยด้วยก็ได้ เป็นคนเจ้าชู้เพลย์บอยไปเรื่อยอะเกาะทุกอย่าง เป็นกะทิชาวเกาะอะไรแบบเนี้ย อืมนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์และวิบากกรรมที่คุณทำมาร่วมกันด้วยเนาะนะคนที่กำลังคบกันใหม่ๆเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบ ข้าวใหม่ปลามันเลย มองตาก็รู้ใจอะไรอย่างเงี้ย แต่พอคบกันไปคุณก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมตรงจังวะทำไมมันเหมือนแบบฉันคุยอยู่คนเดียวฉันมีพยายามความพยายามอยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ยคุณพยายามอะเฝ้ามองเขาคุณใช้ใจอะที่จะ ที่จะยื้อเขาไว้คุณใช้ใจ ใช้เป็นตัวของตัวเองคุณก็คุณก็ไม่ได้ขาดความเป็นตัวของตัวเองหรอกแต่มันหมายความว่าคุณค่อนข้างเหนื่อยจังเลยคุณคบใครไม่เหนื่อยเท่าคนนี้เลยอะ คนนี้เป็นคนที่เซนซิทีฟเยอะนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่ชอบให้คนเอาใจนะคะความคิดของเขาตอนนี้มันพรั่งพรูเกี่ยวกับคุณแบบเขาอยากจะมีธุรกิจหรือทำอะไรกับคุณเหมือนแบบให้มันโฟกัสไปข้างหน้านะคะโฟกัสไปข้างหน้าเหมือนเราส่องใจเขาเขาเป็นคนที่ทะเยอทะยานไหมทะเยอทะยานค่ะเป็นคนที่ไม่ยอมคนเป็นคนที่ทะเยอทะยานถ้าเขาไม่สำเร็จเขาเป็นคนเก่งนะ แต่เขาไม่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 ใจเย็นนะความสำเร็จของเขามันมักจะเหนื่อยหน่อยเขาชอบใช้อารมณ์แต่คุณใช้สติปัญญานะคะคุณใช้สติปัญญาในการทำงานฉะนั้นสังคมรอบข้างคุณก็จะชอบและรักคุณมากแต่ตัวเขาเองอาจจะมีบ้างที่ผิดใจกับคนในองค์กรเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาอาจจะเป็นคนตรงที่ฉลาดเก่งเกินไปตรงคำพูดตรงบางครั้งอ่ะคุณก็เคยเตือนเขาว่าเฮ้ยเวลาจะทำอะไรอ่ะอย่าอย่าเหมือนแบบ พูดตรงๆมันก็จะไม่ได้สิ่งนั้นเขาไม่เชื่อหรอกถึงแม้กระทั่งตอนเนี้ยเขาเลยรีโนเวทความคิดกลับมาคิดแบบเนี่ยงานโปรเจกต์ของเขาเนี่ยมันจะผ่านไม่ผ่านอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่ที่วาทศิลป์เขาอะไรแบบนี้เนาะอืมนะคะดีไม่ดีเนี่ยคนที่กำลังทะเลาะกันเนี่ยเขาจะกลับเข้ามาคุยเข้าหาคุณนะ คนที่คุณกำลังคิดถึงเนี่ยเนี่ยมีใครในเนี้ย random เนี่ยกำลังทะเลาะกับแฟนหรือเปล่าเอามาส่องใจซิมีใครทะเลาะกันไหมอ่ามีไหมมีสินี่ไง นะคะมีการทะเลาะกันนะคนที่เข้ามาดูเนี่ยเหมือนรักเขาอะ ไม่ได้คุยกัน สองสาม วัน เขาไม่คุยกับเขาเลยอาจจะเป็นสิบวันด้วยซ้ำเขาไปอยู่คนอื่นหรือเขาอาจจะไปอยู่กับแฟนเก่าเขา หรือ อาจจะไปโดยที่แบบไม่ได้บอกเราตัดจบความสัมพันธ์ไปแต่ในใจเขาตรงเนี้ยเขาก็แอบส่องเรานะแอบส่อง ไอ จี Facebook Instagram หรือใช้ account อื่นนะคะในการส่องเรานะตอนนี้นะบอกไว้เลยนะเขากำลังส่องเรา เขาอาจจะทำผิดกับเราไว้ร้ายแรงมากตอนนี้แต่เขาคิดถึงเรานะโหยหาคะนึงคิดถึงอะบางคนถึงกับขั้นเงินไม่มีเลยนะไม่ได้อยู่กับเราเราอาจจะเป็นคนที่ support เขาอะไรเราไม่ได้แคร์หรอกคุณไม่ได้สนว่าคุณคุณจะเสียเงินไปเท่าไหร่กับเขาแต่คุณสนตรงที่แบบว่า เอ่อ เรารักเขาแล้วก็พร้อมที่จะเปย์หนักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนาะอืมเขาก็ให้คุณคุณก็ให้เขาอย่างเงี้ยค่ะนะช่วงนี้คุณทะเลาะกันมีคำพูดไม่ดีต่อกันแล้วเขาก็มีอาจจะมีเรื่องโกหกเราคำไม่พูดไม่ไม่ไว้ใจด้วยแต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เขาทำอะสิ่งที่เขาคือสิ่งที่เขาเลือกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้อยากเลือกหรอกไม่ได้อยากไปอยากจะกลับมาอยากจะหวนกลับมาคุยกับคุณเจอคุณเจรจากับคุณหรือมีมิตรไมตรีสร้างสัมพันธ์กับคุณตอนนี้นะแต่ว่าตัวคุณแข็งแกร่งมากเลย <laughs> คนที่กำลังทะเลาะกันนะตอนนี้นะมันเหมือนคุณแข็งแกร่งไงก็แล้วแต่มาก็มาไม่มาก็ช่างฉันก็จะทำอย่างอื่นนะคะหรือดีไม่ดีนะคุณคิดเลยว่าเดี๋ยวฉันจะเปิดใจให้คนอื่นแล้วถ้าไม่กลับมาอะไรอย่างเงี้ยเขากลัวเหมือนกันนะกลัวใจคุณเพราะคุณเป็นคนเข้มแข็งอ่ะคุณใจแข็งถ้าคุณรักใครแล้วรักจริงคุณพร้อมเต็มที่คุณทุ่มเต็มที่เลยคุณแบบไม่ได้แบบอยากจะให้แบบความรักของคุณมันอะไรนี้แต่ถ้าคุณแบบไม่เอาแล้วหรือคุณเบื่อแล้วอะไรเงี้ยคุณก็อยากจะแบบปล่อยสเวไปเลยมันเหมือนแบบคุณเหนื่อยคุณท้อแท้จิตใจคุณเหนื่อยคุณ ชีวิตคุณเหมือนแบบทำเพื่อเขามาเยอะคุณอยากจะโฟกัสที่ความสุขของคุณคุณอยากจะมีเพื่อนมีสังคมเหมือนเดิมเหมือนตอนที่คุณเคยแบบเออเจอมาอะไรแบบนี้ค่ะคุณเหมือนเหมือนแบบคือ มันแล้วตัวเขาก็เป็นคนใจแข็งด้วยนะอยากให้คุณทักไปหาเองแต่คุณก็บอกไม่หรอกฉันจะไม่ทักละฉันจะไม่ทำให้เธอแหละฉันจะไม่อะไรแล้วต่างคนต่างใจแข็งแต่ทั้งที่รักกันรักกันดูออกแต่ว่าใจแข็งมากคนทั้งคู่นะเป็นคนตรงและใจแข็ง รักเขาคิดถึงเขานี่คุณน่ะ นะคะถ้าให้แนะนำตามไพ่ก็ทักทักไปเถอะถ้าคุณรักเขานะ ก็ทักไปเถอะอยากคุยก็คุยอยากพูดก็พูดอะไรเงี้ยถ้าเขาทักมาก็ คุยเท่าที่เราคุยได้อะไรเงี้ยเพราะว่า ต่อให้คุณตัดจบความสัมพันธ์เขากับเขาตอนนี้พยายามแค่ไหนคุณก็ยังทำไม่ได้จากแรนดอมนี้เนาะ หรือไม่ก็ นั่งจับเข่าคุยกันซะเพราะเขาเป็นชาริออตอะเขาเป็นคนชาริออตนะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างกระล่อนนิดนึงแหละแน่นอนค่ะพอเขาก็ล่อนแล้วสังคมเขาสิ่งที่เขาเจอมันก็ต้องเจอคนที่เยอะๆแยะๆอยู่แล้วนะคะอาจจะเจอเพศตรงข้ามค่อนข้างเยอะนะคะคนคนนี้ทำงานเกี่ยวกับเพศตรงข้ามทำงานเกี่ยวกับเจอคนคุณก็มีความหึงหวงเขาเขาก็หึงหวงคุณต่างคนต่างหึงหวงกันน่ะต่างคนต่างที่มันเป็นเหมือนแบบ อยากจะพูดอยากจะบอกอะไรแต่ก็ไม่ได้ใช้คำพูดที่มันดีๆต่อกันเนาะอืมความคิดถึงโหยหากันมันมีอ่ะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ลำบากแล้วก็ต้องดิ้นรนแม้ ต้องดิ้นรนเกี่ยวกับทางด้านการงานดีตัวเองเงินเดือนไม่เหลือเงินเดือนไม่พอ <laughs> ทำงานเพื่อจ่ายหนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่าคุณคุณสบายคุณไม่ลำบากหรอกเพราะคุณมีเทวดาคุ้มครองดีเป็นคนพูดดีพูดจาดีเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และจริงใจเป็นคนที่ไม่ได้เอารัดเอาเปรียบคนฉะนั้นคุณถ้าคุณเชื่อเรื่องเทวดาคุ้มครองหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยก็จะคุ้มครองคุณดีมากเพราะคุณเชื่อในสายธรรมะในสายมูพลังงานจักรวาลออร่าอะไรเงี้ยคุณจะเชื่อคุณจะไม่ค่อยชอบพูดว่าใครเนาะอืม ถ้าคุณไม่ชอบใจหรือว่าอะไรเงี้ย คุณก็จะบ่ายเบี่ยงหรือคุณไปเลย แต่ตัวเขาไม่อย่างนั้นไง เขาก็ถ้าไม่ชอบอะไรเงี้ย เขาจะพูดตรงๆไปเลย ฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยมีใครรักเขา เงินทองมันก็จะไม่ค่อยมีเหมือนคุณนะคะ ตรงเกินไปไม่ดีนะคะ โอเคเนาะ ต้องใช้ความนิ่งบ้างนะ คุณ คุณกับเขาเล่นสงครามประสาทกันเนาะ ทั้งคุณและเขาต่างนิ่งใส่กันด้วย ต่างนิ่งต่างเหมือนแบบ อยากจะให้ใคร <laughs> ไปง้อก่อน คน คนไหนง้อก่อนคนนั้นชนะอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คุณก็ไม่ได้มีทิฐิหรืออะไรหรอก คุณอาจจะอยากจะดัดนิสัยหรือดัดสันดานเขา คิดถึงเขาไหมคิดถึงแหละ เขาคิดถึงไหมคิดถึงคุณแหละ แต่เขาคาดไม่คิดว่าการที่คุณทำแบบเนี้ยคือการดัดนิสัยเขา เขาก็อาจจะคิดว่าเขามีอีโก้ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณก็ทักไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้งนี้อาจจะยากนิดนึงที่คุณจะทักไปนะ เพราะคุณก็เหนื่อยแล้วอะ คุณไม่อยากจะแบบต่อสู้อะไรกับความรักครั้งนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย การอ่านไพ่นี่เนี่ยอารมณ์ของเขาไม่คงที่นะคะ ช่วงนี้นะ อารมณ์ของเขาไม่คงที่ คือมันไม่คงที่ตั้งแต่การคบกับคุณแล้วหรืออยู่กับคุณแล้วแหละ อารมณ์แปรปรวน เป็นคนขึ้นขึ้นลงลง เป็นคนขี้หวิง เออ ขี้หึง ขี้วีน ขี้เหวี่ยง พูดจาโผงผางอะไรเงี้ย เข้ากับสังคมของคุณค่อนข้างยากมาก คุณก็มีอารมณ์ที่มันเหนื่อยใจเหมือนกันนะ ตอนที่อยู่กับเขาอะ เป็นคนที่เหมือนแบบ อะไรอะ The High Priestess ราชินีตนนี้นะ เป็นคนที่อารมณ์ร้อน เป็นคนตรงอารมณ์ร้อน Infinity เยอะนะคะ มักจะทำงานเกี่ยวกับองค์กรเยอะๆ หรือคนเยอะๆนะคะ ตัดสินอะไรด้วยอารมณ์ก็คือตัวเขามันไม่ใช่คุณ ฉะนั้นมันต่างกันนะนะคะ คุณใช้วิธีคิด คุณใช้สมอง แต่เขาใช้อารมณ์นะคะ ในการแยกแยะความรักให้ที่คุณมีให้เขามันมีเยอะนะคะ แล้วเขาก็มีให้คุณ แต่ว่าการแสดงออกมันมันต่างกันไง คุณละเอียดอ่อนละมุนละม่อม แต่ตัวเขาตรงๆ ขวานผ่าซากไปเลยอะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะเหมือนแบบ มันก็จะมีข้อเปรียบเทียบระหว่างความรักของคุณกับเขา คุณชัดเจนเขาไม่ชัดเจน คุณจริงใจเขาไม่จริงใจ ความคิดของคุณตอนนี้คุณ คุณไม่ได้เป็นคนอคติ คุณเป็นคนโลกกว้าง แต่เขาโลกแคบอย่างเงี้ย ฉะนั้นไลฟ์สไตล์บางอย่างมันไม่เหมือนกัน แต่ด้วยความรักที่คุณมีให้เขาเต็มเปี่ยม คุณอดทนและสู้ต่อไปกับเขานะคะ มันเป็นในรูปแบบแบบนี้เนาะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ถามว่าความรู้สึกของเขาตอนเนี้ยของคนที่คุณคิดถึงอ่ะ มันก็ไม่ได้แบบว่าจะตัดจับจบความสัมพันธ์ของคุณได้เลยไหม มันไม่ได้ถึงขนาดที่แบบตัดจบความสัมพันธ์ได้เลย แต่มันเป็นความรู้สึกคิดถึงโหยหากัน ทิฐิ มีทิฐิ มี มีอะไรที่มีทิฐิ มีมานะ มีอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ คือใคร ใครทักก่อนคนนั้นชนะ อะไรประมาณเนี้ย ก็คุณก็ทำให้เขาเคยตัว คุณทักไปตลอด แต่ตอนนี้คุณไม่ได้ทักแหละ อืม มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ย ไม่โอเคเลย ทำไมไม่ทักฉันมา ฉันอยากจะเจอคุณจังเลย ฉันอยากจะพบคุณ ฉันอยากจะให้คุณแบบว่าโอบกอดฉัน ฉันอยากจะมีมิตรไมตรี มิตรสัมพันธ์กับคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เฝ้ารอเนาะ แต่ถามว่ารักไหมรักนะคะ เดี๋ยวดีไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวคุณอาจจะได้ ได้รับสาย ได้รับไลน์ ได้รับอะไรจากเขาเองนะ คนคนนี้ อืม อดทนไม่ไหวไง คิดถึงจะระเบิด คิดถึงคุณเนาะจนแบบ จะคลั่งแล้วตอนเนี้ย <laughs> โอเคค่ะ มันเหมือนแบบเดี๋ยวถ้ามาเนาะมันอาจจะมีสายที่มันเป็นเหมือนแบบกระแทกประชดประชันคุณนะ ก็ random นี้นะคะเป็น random เกี่ยวกับความรักความรู้สึกของคุณทั้งสองคนนะคะ คุณรักเขามากอยู่แล้วเขาก็รักคุณเนาะอาจจะเขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้บ้างอะไรบ้างแต่คุณก็รักเขาแล้วให้โอกาสมาตลอดนะ แล้วก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ คุณก็ต้องรักตัวเองด้วยนะคะ ถ้าการที่ได้รักตัวเองมันจะส่งผลต่อ energy ของคุณมันไปให้กับคนรอบข้างมีความสุข นะคะ คุณคุณจงเลือกเอาว่าคุณจะมีความสุขกับความรัก หรือคุณจะปล่อยให้ความรักมันท้อแท้ทำให้คุณท้อแท้จิตใจเนาะโอเคนะ ก็ รักตัวเองก่อนก่อนที่เราจะรักคนอื่น ถ้าเรารักตัวเองเป็นอะคนอื่นก็ไม่สำคัญสำหรับเรา นี่คือเรื่องจริงนะคะ แล้วก็ random เนี่ยมันอาจจะตรงใจใครหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ มันไม่ถูกต้องเสมอไปหรอกนะคะ ใช้วิจารณญาณใช้ความคิดในการดู และชมอย่างเพลิดเพลินนะคะ อย่าชมแล้วก็อย่าเครียดดูแล้วก็อย่าเครียดอย่าไปเครียดมันนะคะ เกี่ยวกับ random เนาะขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ไทยและต่างประเทศนะคะ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อาจารย์ก็สัญญาว่าจะทำคลิปวิดีโอ random ดีๆ ที่มีสาระคุณภาพ แบบนี้ให้คุณฟังทุกวันเลยนะ แล้วก็ เวลาดูแล้วก็ยิ้มอย่าไปเครียดนะคะ ยิ้มก่อนนะคะ ยิ้มเพื่อรับพลังงานดีๆจากจักรวาลรับพลังงานดีๆจากการที่อาจารย์อ่าน random นี้นะคะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เมื่อเรามีจักรพลังงานแล้วนะคะ เราก็จะส่งต่อ energy ทั้งหมดเนี่ยไปให้คนอื่นเนาะวันนี้ ไปกันนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ